โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผม N1XD วันนี้ Wasabi Piece อัปเดตใหม่ วันนี้ผมอยู่กับไอโทจิ ไอหน้าจืด ไอหน้าปลาไหล อยู่โกโจโทจิ นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปสอนหากันเลย แป๊บเน็ต ping แป๊บ เน็ต ping เราจะไปสอนหากัน ตามมาไอ้นี่ก็แอคจังเร็วฆ่าทิ้งแม่งเลย อันนี้ง่ายๆเอง เราเตรียมเงินมาประมาณ 490 ล้านนะพอเราเกิดมาออกมาปุ๊บ ออกมาปุ๊บ มองทางขวา มองทางขวาปุ๊บ ให้ตรงไปเลย มันจะอยู่เกาะน้ำแข็งนะ ง่ายๆเองเกาะน้ำแข็ง ไอโทจิมันก็มาบอกผมมา เพราะผมไม่รู้ เพราะผมไม่ได้เข้าเกม ผมนึกว่าแอดมินเขากำลังแก้ นี่ เรามาตรงนี้ให้ เอ๊ะ เรามาประมาณหน้าเกาะใช่ไหม ให้เรามาตรงนี้เลย มันจะมีบ้านอยู่ มันจะมีบ้านอยู่ มาตรงนี้ราคา 490 ล้าน เป็นดาบนะ ดาบหิมะ ดาบของขวัญอะไรมั้ง อ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก โอเค กด เราไปรีวิวกัน กดใช้ไปแล้ว มันจะเป็นดาบแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวซื้อไว้แจกก่อน ซื้อไว้แจกก่อนหนึ่งอัน ไอ้หน้าหนังหมา ไอ้สัตว์ ไอ้หนังหมา ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย ดีของไม่ขาย ไอ้สัตว์ ไอ้หนังหมา ไอ้สัตว์ของเกือบหาย ไอ้เหี้ย เราจะมารีวิวกัน สกิล Z อะไรเนี่ยจาน เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย เอาใหม่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ
หนูว่าเล่นเกมหน้าห้องคนอื่นเขาอ่ะ เสียงเบาๆหน่อย
ครับ เดี๋ยวนะ โคตรแรง โคตรอันตราย สกิล X อะไรวะเนี่ย มองไม่ทัน เดี๋ยวนะ ค้าง โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย